หากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมพวกเราขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้จะไม่เปิดเพลงนะคะ เนื่องจากเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์นะคะ จริงๆอ่านการ์ตูนก็มีลิขสิทธิ์ค่ะ เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนซีซั่นสอง อี พี ที่หกสิบสองตอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นเพื่อนพวกนายอยู่ดี ผักชีล้อม ไอคีนก็บอกให้หยิบผักบุ้ง ไม่ใช่ผักชีล้อม ก็นั่นไงผักบุ้ง นี่มันผักชีล้อมเว้ย เออ แดกไปเลยนะ ออกจะอร่อย กินไหมเซน คุณก็รู้ว่าผมไม่กินผัก เฮ้ย หาเรื่องตีกันได้ตลอดเลยพวกนี้ ยุ่ง เป็นนักกีฬาภาษาอะไรไม่กินผัก เจ้าชายคีนเป็นไงบ้าง ยังปกติดีไม่ต้องห่วง โอเค เรื่องที่ให้สืบถึงนายแล้ว เวกินอะไรไหมเดี๋ยวทำให้ เอ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำเองได้ แต่ฉันทำให้แล้วเอาไปเถอะ ก็ก็ได้ครับ เออ จริงสิ จะว่าไปใกล้ปิดเทอมหนึ่งแล้วนี่ นั่นสินะ เผลอแป๊บเดียวจะสิ้นปีอีกแล้ว เวลาผ่านไปไวชะมัด เร็วจังเลยเนาะ พูดอย่างกับคนแก่เนาะ งั้นปิดเทอมนี้ หาที่เที่ยวกันไหมล่ะ ค้างสัก สองสามคืนเป็นไง เอาอยากเที่ยว เว ไปไหมไปไหม ต้องไปอยู่แล้วสิ เซนคิล่ะ ดิว งั้น สัญญากันแล้วนะ ไม่เบี้ยว ใครเบี้ยวขอให้สอบตก <laughs> อันนี้ถึงไม่แช่งก็ตกอยู่แล้วนะ อะ อย่าคิดแบบนั้นสิ สู้ๆนะซีน นายให้กำลังใจตัวเองไปเถอะ ฟุก ขำอะไรฟะ โทษที แต่เห็นแล้วอดขำไม่ได้ หายากนะ ที่นายจะขำเนี่ย มันก็น่าขำอยู่หรอก <laughs> ก็นะ แค่รู้สึกว่าดีใจ ที่มีพวกนายอยู่ด้วย ถึงจะมีตีกันบ้าง แต่ก็ยิ้มทุกครั้งเวลาอยู่ด้วยกัน อ่ะ เผลอพูดอะไรเลี่ยนๆจนได้ อะไรของนายเนี่ย เกือบจะซึ้งละ <laughs> เฮ้ย นั่นสินะ ถ้าพวกเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปก็ดีเนาะ จะไปว่าไป เดี๋ยวฉันลองเอาขนมที่ทำกับแม่วันนั้นมาให้พวกนายกินดีกว่า รอแป๊บนะ นี่พวกเราน่ะ จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปจริงๆหรอ นั่นสิ นั่นสินะ พวกเราจะเป็นเพื่อนกันได้จริงๆหรอ ฮะ ปัง พวกแกนี่มันงี่เง่าจริงๆ จะเครียดเรื่องอนาคตกันไปทำไมวะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม หรือความรู้สึกใครจะเปลี่ยนไป ฉันน่ะ จะยอมรับมันให้ได้ และจะเป็นเพื่อนพวกนายอยู่ดีนั่นแหละ เพราะงั้น พวกนายทุกคนน่ะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าฉันจะเลิกเป็นเพื่อนกับพวกนาย ฉันพร้อมที่จะเข้าใจพวกนายทุกคนนั่นแหละ เพราะงั้นเลิกคิด กินต่อ เฮ้ย แกเนี่ยนะ สมเป็นนายดี เอ้า น้ำหมดแล้วเหรอวะ เออ ฝากไปเอาหน่อยดิ คอแห้งแล้ว ครับครับ เดี๋ยวไปเอาให้ครับคุณชาย ดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะยอมรับมัน งั้นเหรอ พูดดีๆ ก็เป็นนี่ เจ้าพวกนั้น จะถูกปากหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แม่ช่วย น่าจะอร่อยแหละ รีบเอาไปให้กินดีกว่า ซุง โอกาสนี้แหละ ต้องบอกให้ได้ ซุง พี่นั่งด้วยได้ไหม อืม เอาสิ ขอบใจนะ ไม่ต้องทางการขนาดนั้นก็ได้ อะไรของพี่เนี่ย ก็มันไม่ค่อยชินนี่นา เงียบจังเลยเนาะ นั่นสินะ แต่อากาศสบายดีเนาะ จริงด้วยนะ แย่ละ อย่าง อย่างเกรงเลย แบบนี้จะชวนอะไรคุยดีเนี่ย คุยอะไรดี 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 พี่ซีน หึ ผมขอโทษนะ เอ๊ะ ผมขอโทษที่เคยตีตัวออกห่างจากพี่ แล้วก็ที่เคยทำพี่รู้สึกไม่ดี ขอโทษจริงๆนะ พี่ต่างหากที่ต้องขอโทษ เพราะพี่ปิดบังเรื่องสำคัญมากๆกับซุงมาตลอด พี่อยากบอกซุงมาโดยตลอดว่า แต่ว่ามันพูดออกมาไม่ได้ อีกใจพี่ก็กลัวซุงจะรับไม่ได้ เลยเลือกที่จะโกหกมาตลอด ที่ผ่านมาพี่น่ะ โกหกว่าเป็นผู้ชายซุงมาตลอดเลย ทั้งที่จริงๆพี่เป็นผู้หญิง พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะ เรื่องนั้นผมรู้แล้วล่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ะ ก็ไม่นานนี้เอง ช่วงปีก่อนที่พี่ไปอยู่กรุงเทพแล้ว บังเอิญไปได้ยินเข้าน่ะ พ่อพูดเองไม่ใช่เหรอว่าจะซื้อให้ แต่แค่เกรดไม่ดี ก็จะผิดคำพูดเนี่ยนะ แกทำตัวแกเองนะ อย่ามาโวยวายฉันไม่ชอบ ก็พ่อผิดคำพูดก่อนไหมวะ เฮ้ยไอซุง เอ็งอย่ามาขึ้นเสียงใส่พ่อนะ ทำตัวเองก็อย่าพานใส่คนอื่น ที่หลังก็หัดตั้งใจเรียนให้มันดีๆบ้าง ถ้าได้เกรดดีฉันจะซื้อให้ นี่ถ้าเป็นไอซีน ป่านนี้คงได้ไปแล้วล่ะ ไอซุง ย่าอยู่คงดีกว่านี้ ถ้าคิดจะรักลูกไม่เท่ากัน ที่หลังก็อย่าทำให้ผมเกิดมาดิ ยังไง เดี๋ยวแม่คุยกับพ่อให้นะลูก กลับบ้านไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนเถอะ ก็ได้ครับ หงุดหงิดชิบหาย จะพ่อหรือแม่ก็พอกัน ที่ลูกชายคนโตไม่เห็นจะบ่นว่าอะไรเลย แถมยังปล่อยให้ไปอยู่กรุงเทพอีกต่างหาก กลับไปอ่านหนังสือการ์ตูนแก แก้เซ็งดีกว่า อืม พะ พะ พ่อ ร้องไห้ งั้นเหรอ แม่ผม คงเป็นที่พ่อแย่มาก ผมอยากทำให้ลูกๆมีความสุขและชีวิตที่ดี แต่ดูเหมือนทุกอย่าง มันผิดไปหมด ซุงบอกว่าผมรักซีนมากกว่า ไม่ควรให้เขาเกิดมา คำพูดของเราเมื่อกี้ กระทบจิตใจพ่อขนาดนั้นเลยเหรอ แต่มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ไงล่ะ แม่ก็รู้ที่ผมพยายามเอาใจใส่ซีน เพราะว่าซีนเป็นเด็กผู้หญิง แต่กลับต้องมาใช้ชีวิตแบบเด็กผู้ชายทุกอย่าง เป็นเพราะผมเอง เพราะผม ลูกๆถึงต้อง ผมรู้สึกผิดเหลือเกิน <laughs> เพราะแบบนี้นั่นเองเหรอ เรื่องก็ประมาณนี้แหละ ทำเอาผมโคตรรู้สึกผิดกับทุกคนเลย พ่อ คิดมากมาโดยตลอดงั้นเหรอ งั้นหลังจากนี้เราสองคนต้องรักกันให้มากๆนะ เหมือนที่พ่อรักเราเนาะ เรื่องนี้พี่สู้ผมไม่ได้หรอก นี่มันไม่ใช่การแข่งขันนะ <laughs> ว่าแต่พี่นะระวังตัวไว้บ้างเถอะ เอ๊ะ ทำไมอะ อยู่ดงหมาป่าสี่หนุ่มระวังจะตกหลุมรักใครเขาละ ไม่มีหรอกน่า เพื่อนกันทั้งนั้น เพื่อนกันแหละตัวดี แล้วนี่มีใครรู้ความลับพี่ยังก็เออก็มีเซนคีน คนที่เซ็ตผมที่ใส่แว่น ส่วนเวนี่ยังไม่แน่ชัด เพราะงั้นไม่พูดดีกว่า แล้วบอกพ่อไปยังเรื่องนั้นเรียบร้อยจ้า ดี ยังไงก็ระวังอีกสองคนไว้ก็แล้วกัน เพราะพี่น่ะเป็นผู้หญิง เพราะงั้นระวังตัวด้วยผมเป็นห่วง เข้าใจแล้วจ้า คุณน้องชาย To be continue น่ารำคาญขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหมือนกันด้วยนะคะ อ่านลงคลิปช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าทุกคนเราชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะ อยากให้ทุกคนติดตามช่องเราไปนานๆนะคะ ถึงจะลงคลิปช้า ถึงช่วงนี้ เออปิดเทอมแต่ก็ลงคลิปช้านะคะ เพราะว่าเราลืมว่าวันนี้ <laughs> ว่าเมื่อวานเป็นวันพุธนะคะ เราลืมไปเลยกว่านึกขึ้นออกก็มืดแล้วนะคะ ก็เลยมาลงวันนี้แทนบ๊ายบาย